ขยับมากรี๊ดพี่ใหญ่แห่ง ก็อตเซเว่น อย่างมาร์คต้วนกันบ้างดีกว่านะคะ ที่เมื่อวานนี้เรียกว่าโปรยเสน่ห์ไม่พักกันเลยทีเดียว แถมยังปากหวานนะคะ ชมใหม่ดาวิกาด้วยว่ามีความเป็นมืออาชีพมากๆ เพราะว่าได้ร่วมงานกันใน เอ็ม วี ค่ะ สมกับตำแหน่งเขยไทยที่แท้จริงเลยนะคะสำหรับหนุ่มหล่อมาร์คต้วนที่ล่าสุดมาโปรโมทเพลงใหม่ ที่เพิ่งปล่อยออกมา แล้วก็ถ่ายทำที่ประเทศไทยไปเมื่อเร็วๆนี้ค่ะ งานนี้มาร์คต้วนก็บอกเลยนะคะว่าอยากจะร้องเพลงนี้ให้ทุกคนได้ฟัง แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบค่ะ ส่วนการร่วมงานกับใหม่ดาวิกาก็ยอมรับเลยนะคะว่าสาวใหม่เนี่ยมีความเป็นมืออาชีพมากๆ แม้รู้มาว่าจะมีตารางคิวงานที่แน่น แต่ก็ยังแบ่งเวลามาถ่ายทำ เอ็ม วี พร้อมกับคุณอากาเซ่ไทยด้วยค่ะ ที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นทุกครั้ง
She had some schedule that came up and she couldn't make it, but luckily I think she she made some time and she flew in, did the shoot in like two, three hours, and then she flew back. I want to thank her for being so professional about it, and she had a great time, and I feel like she made me comfortable.